Thermal Polymer Alloy มีน้ำหนักเบาค่ะ ซับในสามารถถอดซักได้ค่ะ ดูดซับเหงื่อและป้องกันแบคทีเรียค่ะ นวมปิดหูนะคะ จะให้มาทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ T ห้าเก้า นะคะ จะมีแว่นกันแดดในตัวค่ะ มาพบกับร้าน Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับหมวกกันน็อกในแบรนด์ TORC ค่ะ รุ่น T ห้าสาม กับ T ห้าเก้า ค่ะ TORC T ห้าสาม นะคะ จะมีสีดำเงา ดำด้าน มีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล ราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ในส่วนของวัสดุนะคะ จะเป็นวัสดุ Thermal Polymer Alloy มีน้ำหนักเบาค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กรัมค่ะ ซับในนะคะ จะดูดซับเหงื่อและป้องกันแบคทีเรียค่ะ เนื้อโฟม อี พี เอส ด้านในซับแรงกระแทกได้ดีค่ะ ตัวล็อกนะคะจะเป็นแบบ DD Ring ค่ะ บังแดดสามารถถอดออกได้ค่ะ จะมีน็อตยึด สาม ตัวค่ะ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่สองค่ะ และตัวที่สามค่ะ อ่า ได้รับมาตรฐานมอก ดอท และ อี ซี อี ค่ะ T ห้าเก้า นะคะ จะมีสีดำเงา ดำด้าน มีไซส์ M L และ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ราคา สามพันสองร้อย บาทค่ะ วัสดุตัวนี้นะคะจะเป็น Thermal Polymer Alloy วัสดุค่อนข้างมีน้ำหนักเบาค่ะ จะอยู่ที่ เก้าร้อย กรัมค่ะ เนื้อโฟม อี พี เอส ด้านในซับแรงกระแทกได้ดีค่ะ ซับในสามารถถอดซักได้ค่ะ ดูดซับเหงื่อและป้องกันแบคทีเรียค่ะ นวมปิดหูนะคะ จะให้มาทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ สามารถติดตรงนี้ได้เลยค่ะ และสามารถถอดซักได้นะคะ ในส่วนของสายรัดคางนะคะ จะเป็นแบบกิ๊บล็อกค่ะลูกค้า T ห้าเก้า นะคะ จะมีแว่นกันแดดในตัวค่ะ ได้รับมาตรฐานมอก ดอท และ อี ซี อี ค่ะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาลองไซส์หรือเลือกซื้อสินค้า ร้าน Real Rider จะมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ สาขาเมกะบางนาจะอยู่ในห้างเมกะบางนา ชั้นหนึ่งโซนโฮมโปรค่ะ และสาขารามคำแหงจะอยู่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อมค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของทางร้านไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ